กินนอนดำน้ำบนเรือที่หมู่เกาะ Komodo ประเทศ Indonesia เป็นอย่างไรไปดูกันครับ เมื่อเดินทางมาถึงเรือจะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับพร้อมผ้าเย็นและ welcome drink หลังจากนั้นจะเป็นการแนะนำตัวและแนะนำส่วนต่างๆของเรือให้พวกเราได้ทราบกันนะครับ นี่ครับบนเรือก็มีจากุชี่ด้วย ไปดูห้องพักกันบ้างครับ นี่คือ lower deck ชั้นล่างสุดนะครับ จะมีทั้งหมด หก ห้องพร้อมห้องน้ำในตัวครับ เดินขึ้นบันไดมาชั้นบนก็จะพบกับห้องทานข้าว ไปกันต่อที่ท้ายเรือครับ เดินขึ้นบันไดไปชั้นบนอีกชั้นหนึ่งก็จะพบกับอีก สอง ห้องนะครับ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียว หลังจากนั้นลงมาย้อนกันไปยาวๆเลยครับ ไปที่หัวเรือดูบรรยากาศหัวเรือนะครับ เป็นยังไงบ้างนี่ครับ นั่งชิลได้เลย พร้อมกับนี่ครับอ่างจากุชี่ครับอยู่ทางนี้ครับ ถัดไปไปห้องด้านหน้าหัวเรือตรง main deck นะครับ ก็จะเปิดมาก็จะมีทั้งห้อง bunk bed และเป็นห้องเตียงเดี่ยวแบบนี้นะครับ ยังไม่หมดนะครับ ขึ้นไปชั้น upper deck ก็จะเจออีก สอง ห้องครับ นี่บรรยากาศห้องนี้ดีมาก สเกลเรือใหญ่ขนาดนี้เรามากันเท่านี้ครับ สิบเอ็ด คน หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆครับ และได้เวลาเตรียมตัวลงน้ำไปดูสิ่งที่พวกเราเจอใต้น้ำที่หมู่เกาะ Komodo กันครับ ไปเลยสำหรับไฮไลท์ของการมาดำน้ำที่นี่นะครับ ก็คือการได้ดำน้ำกับกระเบนแมนต้านะครับ ซึ่งทุกคนก็อยากมาเจอกันที่นี่อยู่แล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันไป เจ็ดถึงแปด ตัวเลยทีเดียว ยังไม่พอครับ เรายังเจอกับฝูง cownose ray ฝูงใหญ่ขนาดนี้ โลมาก็มา กระเบนนกก็มา หลังจากดำน้ำกันอย่างจุใจก็ได้เวลาขึ้นไปชมวิวซะหน่อยครับ ที่นี่เลยครับ พาด้านี่ครับ จุดชมวิวที่มีอ่าวสวยงามมากนะครับ ต่อกัน ระหว่างกลับก็ชมพระอาทิตย์ตกครับแหม่สวยงามจริงๆ ลืมไปครับยังไม่ได้พูดถึงเรื่องอาหารเลย มาดูอาหารที่เราได้ทานบนเรือกันดีกว่านะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังคิดว่าตัวเองอยากไปนอนพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะครับ ผมแนะนำเลยครับ ให้มาลองใช้ชีวิตการกินนอนบนเรือ Liveaboard นะครับ แบบนี้กันสักครั้งหนึ่งนะครับ ไปดำน้ำเจอบรรยากาศดีๆ นี่ครับ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับสำหรับคนที่ชอบดำน้ำด้วยกัน ผมรับรองเลยนะครับว่าจะต้องได้รับความประทับใจกันอย่างแน่นอนเลยครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย